เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง ผลงานของพ่อใหญ่บัว แบกไม้เมื่อวานนี่ ซื้อไม้เขาเจ้า 220 บาทบ่ ไม้ยูคาของแม่ใหญ่อ้วน โตดำสองโตของเจ้าของดอก มาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดฮังแม่ใหญ่นั่น เสาแสกแลกไว้หั่น ปลูกมื้อนี้ล่ะสิปลูก ปลูกแล้วแต่ว่าสิเอาไม้ขึ้นตี อยากให้เบิ่ง เพราะว่าเฮ็ดหยังก็อยากให้เห็นนำ บัดนี้สิพามาเบิ่งรุ่งอรุณเด้ รุ่งอรุณได้รับไออุ่นจากดวงพระอาทิตย์ รู้ตัวว่ามีชีวิต มีสิทธิ์จะเดินต่อไป ไอ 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 ครับ เบิ่งความงามของไอ้อีสาน <laughs> เดี๋ยวนี้ผมอยู่อีสานใต้ครับ อีสานใต้ บ่แม่นอีสานเทิง อีสานเทิงอยู่พู้น หนองคายพู้น หนองคาย เลยพู้นล่ะ อันนี้สระบัว เอา สระผักบุ้งนำ เดี๋ยวสิว่าผักบุ้งสิน้อยใจ ผักพีพวยนำพร้อม โอ้ ผักพีพวยกินกับไอ้ แต่ก่อนนั่น ผักพีพวยเนาะแม่ใหญ่ ที่เว้าไอ้เรื่องผักพีพวยแต่ก่อนบ่มีประโยชน์เด้ มีแต่อยู่นำบวกนำหนอง บัดนี้อัน พอเลี้ยงหมูซั่นแหล้ว หมูขี้แตกขี้แตนแม่ใหญ่ เขาเจ้าเลยบอกว่า ไปเก็บผักพีพวยอั่นมาอั่นให้มันกิน มันก็เซาขี้ซั่นโตว่าซั่น หาผักพีพวยมาเก็บให้มัน แล้วเอามาปลูกไว้ แต่ก่อนเลี้ยงหมูเด้พ่อใหญ่บัว เป็นเสี่ยหมูเด้ ฟาร์มหมู เดี๋ยวนี้บ่เอาดอก โตคนเดียว ขนาดเอาเมียมาเลี้ยง ยังเลี้ยงบ่ได้เลย เขายังหนีเลย <laughs> เฮ็ดไอ้เฮือนหออยู่อันกลางทุ่งนี่แหม ปลูกสักลากไว้ แม่ฮ้างนางหม้ายก็มาโลด ผู้ใดบ่มีผัว คันมีผัวบ่เอา ย้านผัวเขามานำไป <laughs> มันสิเป็นบาปเนาะแม่ใหญ่ <laughs> อุกข้าวอยู่นั่น ตั้งข้าวหม้ออยู่ หม้อข้าว ของวางเต็มทั่วทีปดอกแม่ใหญ่ เบิ่งดู วางมาลากจากใจ มันหนุ่มโสดเนาะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ ของบ่เก็บบ่เมี้ยนดอก มีดอีโต้ก็วาง เบิ่งดูโอ่งน้ำโอ่งแนม มาลาจากใจ มื้อนี้ล่ะสิสร้างเนี่ยเฮือนหอ <laughs> มาเด้อ รับสมัครหนึ่งอัตรา <laughs> ผู้ช่วย ผู้ช่วย เอาแค่นี้แหละครับ ขอกล่าวคำว่า ให้โชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคนครับ